อ้าวพาคุณคิงแล้วก็คุณผู้ชมนะคะไปดูเหตุการณ์นี้กันต่อค่ะเห็นเขาบอกว่าเอ๊ะเป็นขาใหญ่เลยเหรอคะตั้งแก๊งเป็นอันธพาลแล้วเป็นชาว LGBTQ+ แต่คุณผู้ชมเราไม่เหมารวมนะเพราะที่เขาดีก็มีเยอะแต่เพียงแต่แก๊งนี้ได้รับการร้องเรียนมาแล้วมันมีคลิปจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมลองดูภาพก็แล้วกันเขาถึงขั้นใช้คำว่าประกาศว่าไม่กลัวกฎหมายด้วยบาร์เบียร์แห่งหนึ่งค่ะอยู่ในพื้นที่ถนนพัทยากลางสายสองที่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีมีการทะเลาะวิวาทกันและมีคนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ถ้าดูภาพตามกล้องคุณผู้ชมจิกหัวตบกันแบบนี้เลยทั้งตบทั้งกระทืบกันนะคะแล้วจะเห็นว่าตอนแรกเลยคู่กรณีเขาเดินมาจากฝั่งตรงข้ามร้านแล้วปรี่เข้ามาหาทางฝั่งของคุณเพียวซึ่งถูกระบุว่าเป็นผู้เสียหายที่ถูกทำร้ายคุณเพียวณเวลานั้นเนี่ยเธอยืนอยู่กับแฟนหนุ่มนะคะแล้วก็ถูกกระชากผมเหตุการณ์ก็เลยชุลมุนค่ะเกิดความวุ่นวายขึ้นนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสี่ทุ่มครึ่งนะคะของสิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ค่ะได้ไปคุยนะคะไปที่บาร์แห่งนี้แหละค่ะคุณผู้ชมคุยกับคุณเพียวที่บอกว่าตัวเองเนี่ยถูกทำร้ายเธอเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าเธอน่ะทำงานพาร์ทไทม์อยู่ในย่านบาร์เบียร์ตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละค่ะวันนั้นเนี่ยตัวเธอเองเนี่ยกำลังอยู่กับแฟนชาวต่างชาติแล้วมันมีก้อนน้ำแข็งเป็นก้อนๆปริศนาคือเหมือนมันลอยฟิวมาจากไหนไม่รู้แต่มันตกลงมาตรงจุดที่เธอยืนอยู่เธอก็คิดแล้วแหละว่าต้องมีใครปามาแน่ๆก่อนที่เธอจะหันกลับไปว่าอ้าวเบลล่าค่ะซึ่งเคยรู้จักมักจีกันมาก่อนเป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่รู้จักกันดีด้วยซ้ำเดินปรี่เข้ามาหาเธอเหมือนจะทำร้ายเอาถามว่าแล้วในเมื่อรู้จักกันเขาจะทำร้ายคุณทำไมคุณเพียวอ๋อก่อนหน้านั้นเราเคยผิดใจกันเรื่องเกี่ยวกับรักๆใคร่ๆเกี่ยวกับแฟนหนุ่มของเธอไปกุ๊กกิ๊กมีอะไรกับทางด้านของเบลล่าและเธอก็รู้แล้วแหละหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้คุยดีกันอีกเลยนะคะอีกฝ่ายพูดจาแขวะตลอดจนกระทั่งสุดท้ายเธอถูกทำร้ายอย่างในคลิปค่ะ
เคยเคยสนิทกันแล้วทีเนี้ยแฟนหนูไปเอาเขาแล้วไปกันไม่รอดแล้ว ผู้ชายของหนูก็กลับมาหาหนูแล้วเขาไม่พอใจก็เลยเป็นอย่างนี้
เราเคยเป็นเพื่อนกับเขามาก่อน
ใช่แล้วก็เลยพอเขาไปเอาผู้ชายของหนูมันก็เลยเกิดอาการนอย
อันนั้นแปลว่าเราเคยอยู่กลุ่มเดียวเขาเขาเคยมีพฤติกรรมรุนแรง
หนูไม่เคยอยู่กลุ่มกับเขา
อ่า
หนูแค่คุยพี่ไม่ได้นั่งกินข้าวไม่ได้สนิท
อ๋อโอเค
ไม่ได้สนิท
แต่รู้ว่ากลุ่มนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์รุนแรง
สนิทแบบว่า ใช่ใช่ก็คือเมื่อก่อนที่ทำงานหนูก็เห็นเขาตีตีตลอด
อืมเธอบอกด้วยนะคะว่าเธอเนี่ยตัดสินใจไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะคะแล้วก็ยังบอกอีกว่าหัวหน้ากลุ่มของฝั่งนั้นน่ะรู้ว่าเธอไปแจ้งความก็มีการโทรศัพท์มาข่มขู่แล้วบอกให้เธอระวังตัวแถมยังขู่เธอในลักษณะว่าถึงจะแจ้งความก็ไม่กลัวอ้าวเธอมีคลิปเสียงด้วยเหรอคะลองดูค่ะ
อ้าวนางก็กระชากผมฉันก่อนไง
แล้วมึงไปตบมันทำไมล่ะมึงตบนางทำไมกูถาม
อ้าวแล้วนางมีสิทธิ์อะไรมาดึงผมฉันก่อน
สองสามรอบมึงตบทำไมให้ มึงเจอกูค่ะแค่นี้แหละมึงเจอกูมึงจะไปแจ้งคงแจ้งความอะไรกูไม่สนค่ะแต่มึงเจอกู
โอ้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 เออ
อย่างนี้ข่มขู่ไหมครับเนี่ยมึงเจอ้กูแจ้งความอะไรก็ไม่สนมึงเจอกู
โอ อุ้ยนี่เลยย้ำเข้าไปนะเดี๋ยวเจอมาแจ้งความไม่สนโอ้โหทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายไหมคะเนี่ยเอาทีมข่าวเลยตรวจสอบหน่อยนะกลุ่มที่โทรมาข่มขู่ทางด้านของคุณเพียวเนี่ยแล้วก็เรื่องของคู่กรณีเอายังไงตกลงเป็นยังไงกันแน่อ้าวไปรู้มาว่าเคยมีการก่อเหตุทำร้ายสาวชาวลาวคนนึงค่ะเมื่อสิบห้ามกราคมที่ผ่านมาจริงๆเป็นข่าวด้วยนะคะแค่อ้างว่าไม่พอใจที่สาวลาวทำให้พวกกลุ่มผู้ก่อเหตุถูกไล่ออกจากงานเอาแล้วยังพบว่ามีการไปรุมทำร้าย รุมทำร้ายคนอื่นกลางชายหาดแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายด้วยโอ้โหดูท่าทางเนี่ยโอ้น่าจะเยอะเลยทีเดียวนะคะเคสนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรกันมาตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องตรวจสอบเพิ่มเติมแล้วก็ต้องเร่งติดตามกลุ่มคนก่อเหตุน่ะมาสอบปากคำเพราะทางฝั่งผู้เสียหายเนี่ยเขาก็ไปแจ้งความแล้วไงและนี่เป็นคลิปเก่านะคุณที่บอกว่าเคยไปทำร้ายคนที่อยู่ตรงบริเวณพื้นที่ชายหาดนะคะ
ฝากคุณตำรวจตรวจสอบหน่อยนะฮะ
ค่ะ